เอาครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ เอามือนี้ แอดมินเดินทางมา ปูวัดป่าสายเขมรครับผมเนาะ นี่แหละพี่น้อง ก็มาพบมาพอเนาะ จานเพิ่นกำลังสิสร้างศาลาได้พี่น้องเด้อ เอา ผู้ใดมีโชคมีลาภกะ ร่วมทำบุญไปนำกัน เพิ่นมาอยู่ใหม่เพิ่นว่า พี่น้องเพิ่นกำลัง ขุดหลุมเนาะเทพื้นเทหยังเนาะพี่น้องเด้อ อยู่ทับลำไยครับผมเนาะ ผู้ใดร่วมบุญไปนำกันกะ เรียนเชิญเลยครับผมเนาะสำหรับแนวทางตัวเลข เป็นจังไดกะรอติดตามไปนำกัน เมื่อที่ผ่านมาเขาคักเขาแน่พี่น้องเก้าหก กับศูนย์สองเต็มๆเลย เนาะสำหรับคนนี้ ให้มาแล้วพี่น้อง จักได้จังไปเบิ่งนำกันว่าอาจารย์เพิ่นสิ เน้นให้ตัวไหน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันครับ
มันได้เก้าชุด แต่ให้เฮาพิจารณาเบิ่งเอาว่า ภายในสี่ตัว หรือจะวงกลมแค่สี่ตัวหรือสามตัวแค่นั้นน่ะ อยู่ในเนี่ยก็วงกลมให้ตัวหนึ่งซะก่อนคลิปนี้
ครับผม
ให้หนึ่งตัว
อ่า
อ่า
เอาตามนั้นด้วยพ่อแม่พี่น้องครับผมเนาะฝากไว้สำหรับแนวทางจารย์สายเขมรครับผมเนาะนำหาจนพ่อพี่น้องเนาะตามนั้นแล้วพี่น้องก็ตาจีก็ไปหาอาจารย์เพิ่นอยู่เข้าตลอดมาตลอดได้อพี่น้องเด้อขอให้มีโชคมีลาภไปนำกัน
อ่ะ อ่า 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 อ่า
แต่ว่าก็ มีหลังกล้องอยู่ด้วยพี่น้องฝากไว้ครับผมเนาะ มาตามแนวทางตามต่อแนวทางครับผมเนาะ ปูสายเขมรครับผมเนาะ มาพบมาพ้อเพิ่นนำมาหาอยู่ ในโคกในป่าพี่น้องเอ้ยบ่ได้พ้อกระโดดแล้วเนาะ
ถ้ำลำไย
ครับผมอยู่ในถ้ำลำไยพี่น้องเนาะอาจารย์ให้มาเข้าสู่งวดพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาก็เข้าเนาะเก้าหกตรงๆพี่น้องทั้งสองศูนย์เนาะ นี่พี่น้องเอ้ย แอดมินก็อยู่บ่ได้เนาะพี่น้องเอ้ยก็ตามหา นี่พี่น้องก็คือ ปูคนปล่อยให้เนาะพี่น้องอ่าปูวัดป่าสายเขมรก็คือผู้ใดติดตามก็คือสิรู้จักดีเนาะ
ร้อยสองเจ็ด
อืม ก็ได้ ทางช่องได้เดินทางมาพี่น้องตามหาอาจารย์อยู่ในโคกในป่าพี่พี่น้องเลย เนาะส่วนสิมาข้อ ไก่คักอยู่
โอ้เก้าหกตรงเลยตัวนี้
อ่าตรงๆเลยครับผมเนาะ
เก้าหกตรงเลยตัวนี้
อ่าเก้าหกแปดหกสองศูนย์ จังคักบ่ ทั้งบนทั้งล่างพี่น้องเอ้ย อืมมีอีกบ่
สองศูนย์สองเก้า
อืม งวดที่ผ่านมาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทาง
เก้าหก
นะ
ช่อง
ก็วงกลมไว้จังซั่นล่ะวงกลมตามที่เห็นนั่นน่ะ
ครับผม
วงกลมตามนั่นน่ะออกบ่ออกก็จำเป็นน่ะ
อืม อืม เอาจังไดกับงวดนี้มาฮอดมองฮอดที่เพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะได้ยินข่าวว่าอาจารย์เพิ่นอยากสร้าง อ่าศาลาเนาะ ก็สิ นี่ล่ะพี่น้องเพิ่นกำลังเฮ็ดทางเข้ามาเอ็ดมินเห็นกำลังเทปูนเทหยังเด้อพี่น้องเด้อ เอาคันบารมีได้ก็สิ โชคหมานไปนำกันนี่ล่ะ ทางช่องก็สิลงให้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับงวดที่ผ่านมาเสียดายอยู่ เนาะ บ่ได้ตามเพิ่น หายไปหลายงวดแล้ว แต่ว่างวดนี้มาประเดิมเด้อพี่น้องเด้อได้ยินข่าวว่าเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะ อ่ามาตามตอนแนวทางงวดวันที่สิบหกครับผมบาดนี้พี่น้อง รอติดตามไปนำกันเพิ่นกำลัง อ่าอันนั้นอยู่ อืม อันนี้เป็นเลข
เขียนไว้
อืมอันนี้เป็นเลขวันที่สิบหกเด้อพี่น้องเด้อ เบื้องต้นครับผมเนาะ
งวดที่ศูนย์หกประมูลได้เก้ากับศูนย์ออกศูนย์หก งวดวันหนึ่งหันกับประมูลได้เก้ากับศูนย์ข้างล่างฟันสองเลยท่าน
อ่า
สองสองเม็ดเดียวท่านมาสองกับมาสองข้างบนก็ได้เก้ากับศูนย์แต่เลขจับใส่กัน
ครับผม
จับใส่กันมา
โอ้เขาตลอดเนาะอาจารย์เนาะ
อ่า
อืม อันนี้เด่นสี่
หลักร้อยหลักร้อย
หลักร้อยเด่นสี่
อืม
นวกกบไว้เด่นสี่นะพี่น้อง
อืม
เลขวิ่งเก้ากับศูนย์
อืม
ตัวที่เข้าตลอดบ่อาจารย์
จังก็พิจารณาเบิ่ง
อืม
เพราะว่านี่นี่จะเอาให้เป็นเลขตารางเด้อ
เอาอันนี้เอาไปเบื้องต้นก่อนได้อพี่น้องเด้อ
สอง สาม สองสาม เจ็ด เก้า ศูนย์ หก เลขตารางเด้อ
ครับผม
เลขตารางแต่ว่าลงมาอยู่ แต่ว่าบ่ได้นี่ แต่ก็วงกลมให้อยู่ วงกลมให้ตัวหนึ่ง วิ่ง เก้า กับศูนย์มักซ้ำกันเก้ากับศูนย์เด้อ
โอ้สิมาอีกบ่อาจารย์
เก้ากับศูนย์มักซ้ำกัน
ศูนย์นี่บ่หนีเลยตัวนี้
อ่า เก้ากับศูนย์มักซ้ำกัน
ก็เยอะนี่ออกแล้วออกอีกข้างโดดก็หกศูนย์ข้างโดดก็เก้าศูนย์
อ่า อันนี้คือให้เอาไปจับคู่กันอยู่ ใบเก่ามันเดี๋ยวหาใบเก่า
ครับผม นิมิตฝันบ่ล่ะอาจารย์ไม่
ก็ฝันอยู่ก็อย่าไปเชื่อมันความฝัน
เอาจากแล้วหาเจ้าภูมิเจ้าที่เพิ่น ดลบันดาลให้เนาะ
ความฝันมันบ่แน่นอน
อืม หาเจ้าที่เพิ่นมาให้โชคให้ลาภซะดอก จังไดก็รอติดตามเหมือนกันอาจารย์เพิ่นเฮ็ดเด็กตารางให้ได้อพี่น้องเด้อ
บัดนี้เขาพิธี สิบอก
ครับ
งวดที่ให้เฮาสังเกตเบิ่งพิจารณาเบิ่งเอาเด้อ เอฟ ซี แอดมินเนาะเดี๋ยว งวดที่มันออกศูนย์หกเนาะ
ครับผม
งวดที่มันออกศูนย์หกก็เคยลงไปได้หลายช่องเพิ่นนั่นล่ะไปเสียวไปลงน้ำก็บ่ว่าดอกแต่ว่าคันถือแล้วก็มาทำบุญนำกัน
ครับผม อ่า
อ่าก็คือบ่ได้แพงตัวเลข
ก็ครับผมเนาะ
คือ เลขวิ่งบนเก้ากับศูนย์ งวดงวดวันที่สิบหกพฤษภาหกห้า
ครับผม
อ่าพฤษภาว่าอาจารย์ให้ไปนี่เก้ากับหกบน วิ่งล่าง เอ้ยเก้ากับศูนย์วิ่งบน แล้วข้างล่างให้วิ่งห้ากับหกมันบ่
ครับผม
บาทนี่ให้สังเกตเบิ่งว่าในช่องตารางสี่เหลี่ยมที่เลขวิ่ง เก้ากับเก้ากับศูนย์ไม่มาด้วยกันห้ากับหกไม่มาด้วยกันแมันบ่
ครับผม
อ่าเก้ากับศูนย์ไม่มาด้วยกันห้ากับหกไม่มาด้วยกันพระอาจารย์วงตัวไหนในวงกลมวงศูนย์หกมันบ่แต่ว่าเป็นเน้นตัวผิด
ครับผม อ่า
ตัดออกตัดสิบสองออกเอาสิบสามใส่หนึ่งวันนั้น
อืม
อืม
วันที่เอ่อสิบหกเนาะพี่น้องเด้อที่ผ่านมา
อ่า งวดที่มันออกมาวันหนึ่งนี่ เลขประมูลได้เก้ากับศูนย์ ห้ากับหกเหมือนเดิม
ครับผม
สังเกตเบิ่งอยู่ในตาราง สี่เหลี่ยม พระอาจารย์เคยวงเคยวงตัวไหนงวดเบิ่งหนึ่งหันอาจารย์วงไว้ตัวนี้ มีศูนย์มีเก้ามีหกพระอาจารย์วงไว้เก้าศูนย์หก เห็นว่า
ครับผม
จะมากับเก้าหกตรงๆก็คือกันกับอยู่ในคลิปนี้แหละเนี่ย
ครับผม
เห็นไหม
โอ
ที่เข้าไปเนี่ยคือวง้กลมไว้ภายในช่องสี่เหลี่ยมนี้จะวงตัวไหน
โอ้คือสำคัญเลย
นี่คือสำคัญ
ในสองสี่เหลี่ยมนี่เต้
แมนคือคือเพราะว่าวง งวดก้อนพุ่นกับวงตัวตรง
ครับผม
งวดนี้กับวงตัวตรง งวดนี้
อืม
งวดนี้กับพิจารณาเบิ่งเอา
ฮะ
ใช่ไหมเดี๋ยวสิวงไว้ตัวเดียว
โอ้ว่องไว้ตัวเดียวกัน
วง วงไว้สองตัวเลย
<laughs>
วงให้ตัวเดียว สิวงให้ตัวเดียวเด้องวดนี้บ่แม่นว่านั่นแน่
โอ้พี่น้องเข้าตรงๆเลยเด้อพี่น้องเด้อเข้าตรงๆเลยเด้อเก้าหกพี่น้อง
อันนี้ อันนี้สิวงกลมให้วงกลมให้คือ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 ศูนย์นี่แหละก่อน
โอ้วงกลมให้ อืม
อ่ะ วงกลมให้ก่อนเพราะว่าให้เฮาพิจารณาเบิ่งเอาใช้ดุลพินิจปั่นจักรยานเบิ่งหลายๆอ่านี่
ครับผม อ่า
ให้ไปตัวนี้
อื
บาดนี้ตัวนี้สรุปบ่ทันได้ออกว่า
ม
เขาจะไปบนหรือไปล่างเก้ากับศูนย์มักทั้งสองตัว
ครับผม
เก้ากับศูนย์มักทั้งสองตัว เอฟ ซีแอดมินเฮาสังเกตเบิ่งก็ได้
อืม
พระอาจารย์วงกลมตัวใดงวดก่อนที่มันออกศูนย์หกพระอาจารย์วงกลม
ครับผม
อ่าบาดนี้เก้ากับศูนย์ไม่มาด้วยกัน เก้ากับศูนย์ไม่มาด้วยกันสามกับสองไม่มาด้วยกันเด้เจ็ดกับสามไม่มาด้วยกันว่ามันเหลือหยังให้พิจารณาเบิ่งเอา พระอาจารย์เคยบอกว่า เก้าเก้ากับศูนย์ไม่มาด้วยกันงวดก่อนงวดมันออกมาหนึ่งเก้ากับศูนย์ไม่มาด้วยกันเก้ากับแปดไม่มาด้วยกันที่พระอาจารย์บอกว่างั้น
ครับผม อ่า
บัดนี้ก็เลยเขียนลงไปอยู่ดอกแต่ว่าหังบ่เอา
อ่า
ห้ากับหกไม่มาด้วยกันหกกับเจ็ดไม่มาด้วยกันมีบ่อยู่ในบ่มีจักตัวเห็นบ่
อื
ก็เลยวงกลมให้ศูนย์เก้าหกเห็นบ่
ม ครับผม
ตัวกลางมันพยายามสังเกตเบิ่ง
อืม
ให้สังเกตเบิ่งว่าจังซี่เด้อเก้ากับศูนย์ไม่มาด้วยกันเนี่ยพระอาจารย์ว่าเก้ากับศูนย์ไม่มาด้วยกันสองกับสามไม่มาด้วยกันสามกับเจ็ดไม่มาด้วยกันให้พิจารณาเบิ่งเจ็ดกับสองไม่มาด้วยกันมันเหลือจากตัวอยู่นี่ใช่จังซั่นคือคือมันสิแตกคือบ่แตกเฮาก็พิจารณาเอา
<laughs> ฟังท่านบ่เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> อาจารย์ช่วงรั่วขนาดนี้ช่วงนี้เออช่วงรั่วเลยพี่น้องเออ
นะ อ่ะ สองกับสามไม่มาด้วยกัน
เออฟังชัดๆพี่น้อง
สามกับเจ็ดไม่มาด้วยกันเจ็ดกับสองไม่มาด้วยกัน
อ่า เออตัดแล้วพี่น้อง
เก้าเก้ากับศูนย์ไม่มาด้วยกัน
อ๋อ
อ่ะ
ครับผม
มันมันมันเหลืออย่างอยู่ในบริเวณนี่แหละ อยู่ในนี่แหละ
อื มก็คือที่แน่ๆก็คือเด่นศูนย์
อ่า หกกับเจ็ดไม่มาด้วยกันมันเหลือหยังบัดเนี่ยมันเหลือหน่อยคือเหลือมันเหลือหลายเอาไปใส่ดุลพินิจเบิ่งเอาน้ะ
โอ
อ่า
ครับผมครับผม
คือวิ่งแล้วนี่วิ่งให้วิ่งเก้านั่นล่ะวิ่งเก้ากับศูนย์
อืม
ที่แน่ๆนี่
นะ
เร่งเร่งใส่ศูนย์สามบ่อาจารย์เร่งใส่
กะบ่ฮู้จักอาจารย์บ่ฮู้จักว่าจักสิให้ตัวใด
<laughs> ไปฟังน้ำกันวิเคราะห์น้ำกันเด้ออาจารย์เด้อ
กะ กะ กะให้เบิ่งกะให้เบิ่งนี่ตามตามที่พระอาจารย์เฮ็ดเห็นบ่พระอาจารย์วงตัวใดมันตรงกันไปตัวใดคือมันสิเคลื่อนไปไสก็บ่จักคือกัน
ครับผม
นี่คือเก้ากับหกกับวงกลมให้เก้ากับหก
อ่า
ศูนย์กับหกกับวงกลมให้ศูนย์กับหก
อ่า
คือบอกไงสองสามเจ็ดเป็นเลขยืนของมันอยู่ในนี่ เห็นบ่เลขยืนจักสิแม่นหลักใดบ่รู้จัก
อืม ครับผม
จักสิแม่นหลักใดบ่รู้จักแต่ว่าตามหลักที่มันมาเห็นบ่ งวดที่มันออกศูนย์หกอะเก้าศูนย์หกมันบ่
ครับ
เลขหลักมันมาเด้
อืม
อ่าห้าหกเจ็ด เอ้ยห้าหกสามมันก็ออกศูนย์หก
อืม
แม่นบ่หั่นน่ะ ออกศูนย์หก งวดที่ หนึ่งมิถุนา ศูนย์เก้าแปดเป็นเลขหลักมันบ่ ห้า หกเจ็ดเนี่ย เลขหลักมันมาแล้ววงกลมซื้อตัวใดบัดเนี่ย
อืม
เก้าหก งวดนี้มันซื้อตัวใดกันใส่จักรยานเบิ่งเอา
<laughs>
สาม
เออ
เออ
ศูนย์หมดแล้วศูนย์สามสาม
ปนปั่นจักรยานเบิ่งเอาตัว
เออ
แต่ว่าหลักร้อยเฮาก็หลักร้อยเฮามีสี่ห้าเจ็ดเด้อ
โอ้หลักร้อย
อ่าหลักร้อยสี่ห้าเจ็ด
ครับผม
เออเลขหลักเฮายืนอยู่คือเก้ากับศูนย์ตอนน่ะ
ครับผม
เฮาหาตัวใส่เอา
อ
อืมื
ม อืม
ล่ะเฮาหาตัวใส่เบิ่งเอาใส่ดุลพินิจเบิ่ง
เอา พิ พิจารณาเบิ่งเอา
แต่ว่าคันจับคู่แล้วบ่ต้องปั่นจักรยาน
ครับผม
แล้วช็อตหน้าคลิปหน้าเนาะ
ครับผม
ให้ ผู้จับคู่ให้แล้วจังค่อยบ่ต้องปั่นจักรยานโตนซักมันโลด
โอ้
อ่า
อ่า
พอมันมันเข้ามา
บ่ต้องไปวิเคราะห์อีกแล้ว
บ่ต้องไปวิเคราะห์อีก
อ่าก็คืออ่า
สิส้นสิส้นไผก็สร้างบ่ได้ว่าแต่ว่าส้นซ่องใดส้นตำหนักใดก็บ่ได้ว่าเพิ่นเอาไปปล่อยนำกันน่ะมาเฮ็ดซอยกันเฮ็ดนำวัดนำว่าเฮาหั่นล่ะ
ครับผม เออ เพิ่นก็อยากหาเลขเข้าคือกันแต่ละหม่องก็ได้เนาะพี่น้อง
อ่า นั่นนะ เอาลองเบิ่งดู
ครับผม
ค่าปูสายเขมรปล่อยเข้าอีกตัวงวดมาอีกเฮ็ดไหนหรือบ่เข้าก็แล้วไปเนาะ
อ่า แล้วรถที่ไป ครับผม
เพราะว่ามันก็เป็นแค่หมึกและปลายปากกา
ครับผม
เนาะอันมาคนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่กลางป่าเพี้ยภูเขาเพี้ย
อ่า
อ่าอยู่ภูเขาเปียถ้ำลำไย้
โอ
อุดรวังสามหมอเปีย
โอ
บ้านดงส้วรรค์เปีย
บ้านดงสวรรค์
อ่าบ้านดงสวรรค์มาทั้ง
อ่า อ่า
สว่างเฮากับผาสุก เอ้ยผาทอง
อืม ครับผม
นะ นะเฮาไปใส่ดูที่เบิ่งเด้อ เอฟ ซี แอดมินเฮาพอออกไม่ออกเฮาทั้งช่องมหาเฮง
อืม ครับผม
อ่านำหาจนพอเห็นว่าอยู่ในถ้ำจนได้ออกมาว่ามหาเฮงสิมาก็ได้ออกมาเล่ข้าน
อืม <laughs> เอ่ออาจารย์เพิ่นกำลังสร้างเอ่อสิใส่ศาลาเด้อพี่น้องเด้อ
ได้ยิน อ่า เออต่างจะได้นะ
เอาคัน มีโชคมีลาภก็ คิดฮอดคิดถึงเพิ่นอ่า
อืม
กิตติศัพท์เพิ่นก็ให้เข้ามาตลอดเด้อพี่น้องเด้ออ่าอาจารย์สายเขมรครับผมเนาะ
นะ อ่า คันเฮาสิมีกับสถิติที่คำนวณไว้หั่นนี่เดี๋ยวก็บ่ต้องถามกันว่ามันมาจากงวด
ครับผม
มีสถิติให้เบิ่งเดี๋ยวสิย้อนสถิติเบิ่งเลขบ่มานำกันก็แล่นหลาย
อื ม อ่าตามนั้นแหละพี่น้องเนาะฝากไว้พิจารณาครับผม